ครับผมเรามาอยู่กับ ID นี้นะครับ ช่องทางที่ผูกนะครับ Twitter Game Center ยกหมดนะครับ ของใน ID นะครับ ประมาณนี้นะครับ ที่มีเข้าชุดประมาณนี้เลย M4 น้ำแข็งเลเวล 7 นะครับ ของแดงเต็มๆเลยนะครับ ดอซซิล่าก็มีนะครับ ไปไวเลยครับ ผมว่า ราคา 22,000 เนี่ย กับของขนาดนี้ผมว่า ได้อยู่นะครับ ใครหาก็มาซื้อไปเถอะครับ เนี่ยกระทะมีนะ กระทะก็อดซิลล่าก็มีนะ แสดงว่าตอน ก็อดซิลล่าเข้านี่น่าจะ เติมไปเยอะอยู่เหมือนกันเนี่ย อื่นๆดูแบบคร่าวๆเลยนะครับ ทรงผมครบนะ เนี่ยไอ้ผมเปียผมแกะเนี่ย ชุดประมาณนี้นะครับ ชุดเข้าชุด ชุดเข้าชุด โอเคครับ เรามาดูที่ปืนนะ โอเค ดูไฮไลท์ดีกว่าครับ M4 Wanderer นะครับ เลเวล 1 น้ำแข็ง เลเวล 7 The Full จีนแดง The Full จริง เลเวล 1 ปืนสไนป์มีนิดหน่อย ค่ะ ใครอยากได้มาจัดไปเลยครับ 22,000 บาท เท่านั้น ผมใส่ชุดที่มัน อันนี้ดีกว่า ชุดแอปเปิล ไอชุดสับปะรด ใช่ไหม เขาเรียกชุดสับปะรดไหม ทีนี้ ใส่ที่ไฮไลท์มันไว้ โอเค ก็ขอบคุณที่ไว้ใจเสมอมานะครับ ฝาก UC ด้วยครับ ใครดูคลิป ฝากติดตาม ฝากแชร์มั่งครับ ก็ จะได้มี ID มาขายถูกๆ คือ อยากขายเท่าไหร่บอกผมครับ ID นี้อยากได้เท่าไหร่บอกผม ผมก็ลงตามที่คุณต้องการนะครับ ถูกใจไม่มีคำว่าแพง ถูกใจไม่มีคำว่าถูก ไม่มีคำว่าแพง มาซื้อกันนะครับ ขอบคุณครับ